สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ เดือนพฤษภาคม 2563 ของบุคคลที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ สำหรับเดือนพฤษภาคมสถานการณ์ของบุคคลที่เกิดวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่9เหรียญเป็นธาตุดินนะคะ บ่งบอกว่าชีวิตคุณนะคะในช่วงเดือนนี้นะ คุณจะดำเนินชีวิตแบบตาม step ของคุณค่ะ ตามความเคยชินของคุณนะ คุณมีความสุขนะ สุขสมบูรณ์ในระดับหนึ่งที่คุณเป็นอยู่นะตอนนี้ คุณพึงพอใจนะคะ กับสิ่งที่เห็นที่เป็นอยู่กับสภาพแวดล้อมรอบข้าง สิ่งเหล่านี้นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นหล่อหลอมให้คุณมีวันนี้ คุณนั้นตระหนักรู้นะคะ และก็รู้ข้อดีข้อเสียของตัวเองว่าสิ่งใดที่คุณทำแล้วก่อให้เกิดความสุข และสิ่งใดที่ทำแล้วก่อให้เกิดความทุกข์ ในขณะเดียวกันนะคะ คนอื่นอาจจะมองว่าชีวิตคุณนั้นดีมากๆเลยเป็นแพทเทิร์นอะไรของคุณสักอย่างหนึ่งอะเนาะ ชีวิตของคุณนั้นถือว่าดีแล้ว แต่ใครจะรู้บ้างว่าลึกๆตัวคุณนั้นมันมีความแห้งแล้งเหมือนกับว่าชีวิตของคุณยังขาดอะไรไปบางอย่าง นะคะ ความสุขที่มีใช่ค่ะ มันเป็นความสุขจริงๆนะ แต่สุขแบบไหนสุขแบบไม่ 100% นะ และลึกๆคุณเองยังรู้สึกว่ามันมีอะไรขาดขาดหายหายไป การใช้ชีวิตแบบที่คุณเป็นอยู่มันเหมือนทุกๆวันซ้ำๆอย่างนั้นมันอาจจะดูจำเจนะคะ อาจจะดูจำเจ อาจจะดูน่าเบื่อหน่าย แต่นี่แหละคือ safe zone ของคุณเองนะคะ ข้อแนะนำที่เราจะให้กันก็คือว่า คุณอาจจะต้องลองไปดูนะคะ ลองดูว่าอะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกมีความสุข คุณอาจจะจดจ่ออยู่กับตรงนั้นมากขึ้นเป็นการระบายอย่างหนึ่งนะคะ คุณสนใจอะไรแล้วคุณลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ว่าสิ่งใดที่คุณอยู่ได้นานในจุดๆนั้นนั่นแหละอาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะมาเติมเต็มให้กับตัวคุณที่อาจจะขาดหายไปอยู่ก็ได้นะ ต่อมาในเรื่องการงานนะคะ ในเดือนนี้พฤษภาคมนี้นะ เรื่องงานนะคะจะให้ความสำคัญในเรื่องของการบริหาร การวางแผน เป็นการวางแผน ก่อนการลงมือทำนะคะ ใครที่ทำงานประจำนะคะ งานระหว่างคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือเจ้านายก็ตามไปในทิศทางที่ดีค่ะ ต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจในเรื่องของระบบงานกันและกันดี อีกทั้งเมื่อขาดคนใดคนหนึ่งไปอีกคนก็สามารถทำแทนกันได้ หรือตัดสินให้กันได้ ตัดสินใจกันในเรื่องบางเรื่องได้นะคะ ส่วนใครนะคะที่สนใจนะอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งกิจการเล็กๆเป็นของตัวเอง เดือนนี้เป็นช่วงของการค้นหาตัวเอง ให้ลองไปศึกษาข้อมูลนะคะ ให้ลองไปศึกษาข้อมูลอะไรที่คุณสนใจอะไรที่คุณชอบ และทดลองกับมันก่อน นะคะทดลองกับมันก่อน นะส่วนใครที่ทำงานประจำนะคะองค์กรของคุณนะคะกำลังจะเจอปัญหาทางการเงินอาจจะต้องจำเป็นจะต้องมีการลดขนาด หลักการบริหารลงหรือลด จำนวนพนักงานลง เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้นะคะ ต่อมาในเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าการเงินในเดือนนี้นะคะระวังจะเจอความยุ่งยากใจทางการเงินสักเล็กน้อยนะ ถ้ายังไงก็ตามนะคะขอให้คุณวางแผนบริหารการเงินให้ดีในเดือนนี้บุคคลที่เกิดวันจันทร์นะคะมีเกณฑ์ถูกหยิบยืมได้นะคะและส่วนใครที่ฐานเงินดีหน่อยนะฐานดวงดีนะมีโอกาสจะได้โชคลาภจากการเงินได้จากไหนเอ่ยได้จากของเก่า นะคะได้จากของเก่าของที่มีการลงทุนหว่านพืชหวังผลอะไรไป มีโอกาสได้และรวมถึงมรดกตกทอดมีโอกาสได้นะคะนะแล้วก็ส่วนเรื่องการจ่ายอาจจะมีการจ่ายเป็นภาษีสังคมเช่นข่าวสารการเจ็บการป่วยการไปช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากมีโอกาสนะคะส่วนสุขภาพที่คุณจะต้องระวังช่องท้องค่ะระบบเลือดสายตานะคะคอบ่าไหล่การอักเสบอันนี้ระวังด้วยนะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะคนโสดบางคน สำหรับบางคนเพิ่งจะเจอหรือมีประสบการณ์ความรักที่ไม่น่ารื่นรม นะคะ ทำให้คุณนั้นรู้สึกยังอยากยังห่วงความโสดอยู่แต่โอกาสที่คุณจะเจอคนที่เข้ามามีไหมคำตอบมีนะคะแต่คงต้องใช้เวลาในการเยียวยาสักเล็กน้อยช่วงเวลานะคะจังหวะที่จะได้เจอคนที่ถูกใจหรือคนที่มีความเป็นไปได้ที่ว่าน่าจะใช่สำหรับคุณก็อย่างเร็วประมาณ6สัปดาห์อย่างช้าประมาณ6เดือนอันนี้ขึ้นอยู่กับฐานดวงแต่ละคนนะคะไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะและสิ่งที่จะทำให้คุณได้เจอก็คือเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสาร สองสิ่งนี้จะเป็น โอกาสที่ทำให้คุณเจอคนคนนั้น นะคะ และเมื่อถึงเวลานั้นให้ใจเป็นตัวตอบคำตอบให้กับคุณจะดีที่สุดค่ะส่วนในมุมของคนมีคู่หรือมีแฟนในจังหวะนี้ควรถนอมน้ำใจกันหน่อยนะคะปัญหาบางอย่างที่เจออาจจะเข้ามาเพื่อเป็นการทดสอบ หรือท้าทายว่าระหว่างคุณกับคนรักหรือคู่ของคุณยังรักกันมากแค่ไหน บางคู่นะคะความรักสำหรับคนบางคู่นะส่อแววจะชะลอตัวลงหรือชะลอความสัมพันธ์ลงบ้านที่อยู่อาศัยของคุณระวังมีเกณฑ์ซ่อมแซมนะคะมีเกณฑ์ซ่อมแซมนะคะมีเกณฑ์ซ่อมแซมนะอาจจะพัวพันไปถึงโครงการรัฐหรือหน่วยงานรัฐนะคะสาธารณูปโภคเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ ที่จะเพิ่มเติมนะคะที่จะเพิ่มเติมคือ ให้ระวังผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้รวมถึง คนในบ้านของคุณนะคะ และก็ญาติผู้ใหญ่นะ ให้ระวังปัญหาสุขภาพ นะคะ โรคเก่ากำเริบระบบนะคะ ระบบสายตา ระบบประสาทสมอง การอักเสบนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับการทำนายดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ของบุคคลที่เกิดวันจันทร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ